ตกลง Fate Grand Order ยังไม่จบเลยเนี่ย เมื่อวันที่ 7 มกราคม ปี 2026 ตอนเวลาประมาณ 4 โมง ทาง Fate Grand Order JP นั้นได้ปล่อยเนื้อเรื่องมา 1 ช็อตนะครับผมนะ นั่นก็คือเป็นเรื่องราวที่ต่อจากตัวเอกของเรานั้นได้เอาชนะมาริสเบอร์รี่แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตอย่างเช่นคนธรรมดานะครับผมนะ ไม่มีคาเดียไม่มี master อีกต่อไป ทุกคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองนะครับ แล้วก็ได้พบกับฉากจบที่สวยงามนะครับนะ แต่ว่ามันก็ดันยังมีเนื้อเรื่องต่อนะครับผมนะ โดยเนื้อเรื่องข่าวนี้นั้นตัวเอกจะหลับตานะครับผมนะแล้วก็ตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องของตัวเอง ซึ่งเป็นห้องที่เรียกได้ว่าเป็นห้องของ master ในสถาบันคาเดียนะครับผมนะ ตัวเรานั้นรู้สึกตกใจมากถึงกับพูดว่าอะไรเอ เอ แต่ทันใดนั้นนะครับ ตัวของมาชูก็ พังประตูเข้ามานะครับ แล้วก็ถามว่า master อยู่หรือเปล่า ซึ่งเราก็ตกใจมาก อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเราจำกันไม่ได้แล้วเหรอ แล้วเธอ <laughs> จำชื่อฉันได้อย่างไร เธอรู้ได้อย่างไรว่าฉันเป็น master เธอ นะ ตัวของมาชูก็เล่าว่า ตัวของดิฉันเองก็สับสนเหมือนกันนะคะเนี่ยนะ ก็คือตัว ฉันเองก็ระหว่างที่กำลังเดินทางใช้ชีวิตอยู่นะ ไปที่สถานีรถไฟที่ญี่ปุ่น แล้วก็กำลังหลงทางอยู่นั้น อยู่ๆนะก็หลับตาฝันก็มาโผล่ที่คาเดียแล้ว แล้วอยู่ๆตัวเองที่น่าจะลืมเรื่องคาเดียไปแล้วก็ดันเหมือนมีอะไรบางอย่างมาคลิกในสมองนะผมนะทำให้จำทุกอย่างได้นะครับผมนะแล้วก็มาโผล่ที่นี่ หลังจากนั้นก็วิ่งมาหาตัวเราที่ห้องของเราเลยทันทีนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้คุยกันนะครับผมนะเราก็รู้ว่าตัวของช่วงเวลานะครับนะมันได้ถูกหยุดลงนะฮะโดยวันสุดท้ายนะครับของปี 2019 โดยเราไม่สามารถ move on ไปปี 2020 ได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังห้องควบคุมนะครับ ซึ่งห้องควบคุมนั้นก็มีโอเปอเรเตอร์หลายๆคนที่หน้าตาคุ้นเคยนะครับนะเหล่า NPC ที่หลายๆคนเรียกได้ว่าน่าจะร่วมฟันฝ่าอุปสรรคกันมาตั้งแต่ตอน Lost Belt แรกๆนะครับนะจนกระทั่งจบ Audio Core จบ Final Chapter นะครับผม ซึ่งก็คือมีตัวของเมนูเอลนะครับผมนะแล้วก็ตัวของเอลอยนะครับผมนะซึ่งก็หลายๆคนก็น่าจะจำกันได้นะครับ หลังจากที่เราไปถึงนะครับผมนะก็ทุกคนก็ต่างก็ทักทายเรานะครับผมนะต่างก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันแต่ละคนต่างก็ใช้ชีวิตของพวกเขาอยู่นะครับนะจนกระทั่งถึงประมาณปี 2019 นะครับหลังจากนั้นเขาก็จำเหตุการณ์หลังจากปี 2019 ไม่ได้เลยนะครับนะเพราะว่าเขารู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ที่นี่เหมือนกันแล้วนะฮะทุกคนก็มีความรู้สึก แบบสับสนนะครับผมนะ mixed feeling อยู่ในใจนะครับนะว่าเอ้ยตกลงนี่เรามาอยู่ที่นี่นี่คือมันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย ข้อดีก็มีครับก็คือเราเนี่ยได้เจอกับเพื่อนพ้องของเรานะฮะที่น่าจะต้องลาจากกันไปแล้วนะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับ แต่ว่าในทางกลับกันตัวของเมนูเอลนั้นก็กลับมองว่าอ้าวตายแล้วแบบนี้ปัญหามาอีกแน่เลยอ่ะงั้นทำยังไงดีล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ เราคงจะต้องหาใครสักคนหนึ่งนะครับที่มาเป็น ผู้นำในคราวนี้ ซึ่งเราก็ได้คุยกับมาชูนะครับว่าจะเอายังไงดีเนี่ยฮะตอนนี้นะซึ่งตอนที่เรามาถึงจุดนี้ได้นะครับเราเองก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นช่วงไหนนะฮะจนกระทั่งนะครับผมนะตัวของมาชูก็พูดว่าอ๋อโอเคเราน่าจะลำบากแล้วนะครับเพราะว่าที่เรา มาถึงตอนนี้เนี่ยนะก็คือเป็นช่วงที่อาจจะอยู่ในช่วงก่อนที่จะไปลุยกับมาริสเบอรี่นะผมนะทำให้ไม่มีตัวตนของพวกเขาอยู่นะครับแล้วก็อาจจะรวมถึงตัวละครหลายๆตัวด้วยก็จะไม่โผล่มานะครับเพราะว่านางไม่เห็นเลยนะเนื่องจากว่าไปดูมาทั่วแล้วก็ไม่มีทั้งโฮมไม่มีทั้งผอ.โกดอฟแล้วก็ไม่มีทั้งตัวของดาวินชีนะครับแต่ในเมื่อพูดยังไม่ทันจบนะครับนะตัวของดาวินชีก็โผล่ออกมานะครับแล้วก็บอกว่าโอ้พาลาดินดูเหมือนว่าเธอจะเดาผิดไปอย่างหนึ่งนะสุดท้ายแล้วตัวของดาวินชีจังก็โผล่มาอีกครั้งนะครับในร่างของเด็กโรริสุดน่ารักนะครับนะแล้วก็อธิบายให้เราฟังคร่าวๆนะครับผมนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับผมนะดูเหมือนว่าเรา นะครับแล้วก็ and the gang นะครับทั้งหมดที่อยู่ตั้งแต่ Shadow Border ไปจนถึง Storm Border แล้วก็ลุยผจญภัยมาด้วยกันนะครับ ได้ถูกอัญเชิญมานะโดยใครสักคนหนึ่งโดยที่เราไม่รู้เป็นใครนะครับถึงได้ใช้คำว่าใครสักคนหนึ่งไง และแน่นอนเราว่าพวกเรานั้นมาที่นี่ก็คงน่าจะต้องทำในสิ่งที่เราต้องทำแบบเป็นประจำนั่นก็คือการแก้ไขปัญหาอีกแล้วนะครับจุดภาวะเอกฐานจุดผิดปกตินะครับในมิติเวลานะครับซึ่งมันแตกต่างจาก ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นตัวของโลก Lost Belt หรือว่าโลกของภาวะเอกฐานพลิกผันหรืออะไรก็แล้วแต่นะผมนะซึ่งตัวของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ได้เรียกภาวะเอกฐานอันนี้ว่า PPP
ピンポンパンポン。
โอเคแต่ whatever นะครับผมนะก็ดูเหมือนว่าเรายังไม่รู้นะครับผมนะว่าเป็นฝีมือของใครนะครับอาจจะเป็นฝีมือของ Beast อีกหรือเปล่านะฮะแต่มันก็มีความเป็นไปได้นะครับผม เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับก็ เราเนี่ยกำลังขาดคนที่เป็นผู้นำนะครับเนื่องจากว่าเวลาที่มันย้อนมาเนี่ยมันเป็นช่วงของคาเดียประมาณก่อนที่ผอ.โกดอฟจะเข้ามานะครับนะก็คือได้เป็นช่วงประมาณชินจูกุอากาธานะครับผมนะโอ้เป็นช่วงที่แบบถือว่าเก่าอยู่เลยนะครับผมนะเก่าน่าดูนะครับผมนะทำให้เราขาดผู้นำ นะซึ่งคนที่เป็นผู้นำได้ก้าวขาออกมานะครับนะก็คือตัวของ ออก้ามารีนะครับอ้าวทุกคนก็ตกใจหมดเลยเอ๊ะอ้าวนี่ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยอะไม่ใช่ว่าเธอโดนดูดเข้าไปในมิติเวลาแล้วเหรอ ฉันจำได้ว่าฟูจิมารุนะดึงเธอขึ้นมาไม่ได้นะแขนขาดแล้วนะกว่าจะดึงมา <laughs> โอเคแต่หลังจากที่นะจัด10อันดับนะตัวของฟูจิมารุไปแล้วนะครับผมนะก็ได้โดนดูดเข้าไปในนะครับนะตัวของมิติเวลานะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะตายจากไปแล้วนะแต่ว่าในทางกลับกันเธอกลับเดินออกมาเหมือนกับ ไม่มีอะไรเลยนะผมนะเหมือนกับเป็นผอ.ออก้าที่เรารู้จักนะแต่ก็มีความเคลือบแคลงในใจนะครับของทุกคนนะที่อยู่ใน ตัวของคาเดียในตอนนั้นนะครับ ซึ่งตัวของนางก็อธิบายนะครับผมนะว่า ฉันเนี่ยจะมาเป็นคนกำกับเองจะมาเป็นหัวหน้าที่คอยดูแลทุกคนในคาเดียแห่งนี้และเรารู้ว่า มีตัวตนหรือใครสักคนหนึ่งนะที่ตั้งใจที่จะจัดการกับคาเดีย นะอยู่เบื้องหลังนะครับนะไม่รู้ว่าเขามีเจตนาร้ายหรือเจตนาดีแต่เท่าที่ดูแล้วน่าจะเป็นการท้าทายพวกเราเพราะฉะนั้นนะฉันในฐานะผู้นำฉันจะจัดการทุกอย่างเอง แล้วก็ให้เมนูเอลกับเอลอยนะผมนะไป นะดูแลในส่วนของเรื่องของการเรชิปนะครับส่วนเราก็เป็นพนักงานปฏิบัติภาคพื้นดินนะครับดาวินชีก็เป็น ที่ปรึกษาฝ่ายเทคนิคนะครับผมนะ แต่ประเด็นคือตอนนี้เราก็ดัน ขาดคนหนึ่งไปนะครับผม คนคนนั้นก็คือเป็นตำแหน่งที่โฮมเคยเป็นนะ นั่นก็คือตำแหน่งของที่ปรึกษานะครับก็ให้เทียบกันก็น่าจะเป็นกุนซือนะครับผมนะซึ่งก็แน่นอนแล้วว่าในเมื่อโฮมไม่อยู่แล้วก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งแต่ทันใดนั้นไฟของคาเดียก็ดับลง มีชายคนหนึ่งเดินออกมาจากในเงามืด เขานั้นไร้ซึ่งใบหน้าและมีบรรยากาศที่น่าขนลุกขนพอง นั่นก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับนั่นก็คือปู่จ๋าอาซูราอีนั่นเองนะฮะปรากฏมาพร้อมกับปลายดาบที่จ่อไปที่คอหอยของผอ.ออก้าซึ่งก็แน่นอนล่ะครับว่าตัวของปู่ได้สงสัยนะครับว่าตัวของผอ.ออก้านั้นน่ะที่โผล่มาจะเป็นตัวของบีสหรือเปล่านะเพราะว่านางนั้นเคยมีร่างบีสอยู่นะถึงแม้ว่าตัวของคอมพิวเตอร์นั้นจะทำการประมวลผลร่างของนางไปแล้วว่าเป็นร่างของผอ.ออก้าในปี 2015 ถึง 2017 นะครับผมนะแต่เธอคือคนที่น่าสงสัยที่สุดนะครับเพราะอยู่ๆก็โผล่มาและเป็นคนที่น่าจะตายไปแล้วนะครับแล้วนางโผล่มาโดยที่ไม่สามารถบอกทุกคนได้เลยนะครับว่าทำไมนางยังไม่ตายวะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะปู่ก็เลยบอกว่า ถ้าไม่อยากหัวขาด ก็จงแก้ไขปัญหาภาวะเอกฐานพิเศษอันนี้ให้เสร็จให้จงได้ มีเวลาทั้งหมด1ปีเป็นอย่างต่ำ นะเพราะว่าปู่นั้นออกมาจากนรกนะครับผมนะมีเวลา1ปีนะครับไม่งั้นวีซ่าจะหมดก่อนแล้วปู่ก็จะต้องกลับนรกนะฮะและปู่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าพวกเจ้าไม่สามารถไขได้ภายในเวลาที่กำหนด ปู่ก็จะตัดหัวทุกคนในคาเดีย นะ ถือซะว่าเป็นของฝากกลับไปนรกก็แล้วกันนะจ๊ะนะดูหน้ายิ้มสิ <laughs> ทุกคนก็หน้าซีดเป็นไก่ต้มนะครับผมนะอ้าวตายแล้วชิบหายแล้วทำไงดีล่ะครับเนี่ย แน่นอนละครับว่าพวกเรานั้นก็ไม่มีทางเลือกอยู่ดีนะครับแต่ เราได้ปู่จ๋ามาเป็นที่ปรึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเป็นกุนซือประจำคาเดียพิเศษอันนี้นะครับผมนะในปฏิบัติการพิเศษตามล่าภาวะเอกฐาน PPP นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับสำหรับ เนื้อหาที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในวันนี้นะครับ เพื่อเซอร์ไพรส์ คนเล่นนะฮะว่าตัวของ Fate นั้นจะยังคงยืดยาวต่อไปอีก 1 ปี เป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะปู่เขาบอกว่ามีเวลา 1 ปีนะฮะก่อนวีซ่าจะหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คงจะได้เล่นเนื้อเรื่องกันต่อไปนะครับนะถึงแม้ว่าเรื่องราวของ Grand Order มันจะจบลงแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังคงมีเนื้อเรื่องบางส่วนที่ยังไม่เคลียร์นะครับ แล้วก็มีเนื้อเรื่องตรงนี้อีกนะครับ ภาวะเอกฐานพิเศษที่เราจะต้องเคลียร์ให้ได้นะครับนะอย่างน้อยทีมงานก็ยังคงสามารถหากินกับผู้เล่นไปได้อีกอย่างน้อย 1 ปีแน่นอนนะครับ เกม Fate Grand Order ยังคงไม่จบนะฮะแล้วพร้อมที่จะ กินตังพวกเราต่อไปนะครับ อาจจะถึง 20 ปีเลยก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราลองมาตามดูกันนะครับว่าจะเป็นไปในทางใดต่อนะครับ และเราจะสามารถไข ปริศนาของภาวะเอกฐานพิเศษ PPP อันนี้ได้หรือไม่ และเราจะรอดจาก เงื้อมดาบของปู่จ๋าได้หรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวเรามาตามรับชมกันนะครับ ซึ่งก็ตามนี้นะฮะสำหรับเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนจะได้พลาดไลฟ์ในคราวต่อไปนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย